พบโชว์พิเศษที่จัดให้ทั้งครอบครัวในงานสลามบางกอก วันศุกร์สองทุ่มพบโชว์การเขียนภาษาอาหรับโดยชารีฟตอเลบผู้วาดมุสลิมฮีโร่ วันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีตื่นเต้นกับการโชว์ศิลปะป้องกันตัวปัญจักศิลัตโดยน้องๆจากโรงเรียนธรรมิสลาม วันเสาร์สามทุ่มระทึกกับโชว์กายกรรมพิเศษระดับประเทศจากคุณคิวศรีธัญญา
ความดีไม่มีเสื่อมคลาย
วันอาทิตย์สองทุ่มอบอุ่นทั้งครอบครัวกับโชว์ Bubble Bubble Show by Freeman Show และพิเศษตลอด สาม วันยังมีคอร์สเวิร์กช็อปศิลปะ ฟรีจากชาลีฟสตูดิโอเรียนรู้อักษรอาหรับวิจิตรเรียนรู้ลวดลายเลขาคณิต Doodle Art ออกแบบตัวละคร ลงทะเบียนเรียนฟรีได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ห้า สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สอง ห้า สี่ สี่ ย้ำรับจำนวนจำกัด ลงก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดงานนี้แล้วมาเจอกันในงานสลามบางกอก สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ที่สวนสยาม โซนบางกอกเวิลด์
สลาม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 บางกอก สลามบางกอก